Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สัปดาห์นี้ขอเว้นว่างเรื่องของการ ใช้สมุนไพรเพื่อการดูแลโรคในระบบทางเดินหายใจไว้ก่อนนะคะ ขอข้ามมาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนสนใจมากๆในสัปดาห์นี้นะคะ ก็โดยเฉพาะคนที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีอย่างตัวเองนะคะ ก็คือกรณีที่ท่อบรรจุสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยหายไปจากโรงไฟฟ้านะคะ ซึ่งการแถลงข่าวล่าสุดของภาครัฐเนี่ยค่ะ ก็พบว่า น่าจะมีการหลอมแท่งบรรจุซีเซียมนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมีการตรวจนะคะ ก็พบว่าระบบการหลอมเนี่ยค่ะเป็นระบบปิดนะคะ แล้วก็ไม่พบการรั่วไหลของสารซีเซียมออกมาภายนอกนะคะ มีการตรวจเลือดของประชาชนใน บริเวณนั้นด้วยนะคะ ก็พบว่าทุกคนปลอดภัยนะคะ และล่าสุดเมื่อกี้ได้ฟังข่าวนะคะ ก็พบว่ามีอาจารย์ออกมาช่วยคำนวณนะคะ ว่าปริมาณที่ ซีเซียมที่มีอยู่เนี่ยนะคะ ในแท่งเนี้ยนะคะ หากเกิดการรั่วไหลเนี่ยจะทำให้เกิดผลกระทบมากน้อยเท่าไหร่ ก็พบว่ามีปริมาณน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังก็อาจจะสบายใจได้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ วันนี้ที่มาพูดพอดแคสต์เนี่ยก็ไม่ได้อยากให้ประชาชนตื่นตระหนกนะคะ แต่คิดว่าอุบัติเหตุแบบนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องหาความรู้ติดตัวไว้นะคะ ในประเทศไทยเองก็เคยเกิดกรณีนี้นะคะ เมื่อปี สองห้าสี่สอง นะคะ ที่มีกรณีที่เครื่องฉายรังสีโคบอลต์หกสิบอะค่ะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนะคะ ถูกนำมาแกะชิ้นส่วนก็คนที่แกะก็ถึงกับพิการนะคะ แล้วก็เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็มีกรณีที่ ประเทศเจริญแล้วอย่างออสเตรเลียเนี่ยก็แคปซูลซีเซียมก็หายเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น รู้ไว้ใช่ว่านะคะ ก็ถ้าจำเป็นก็จะได้ใช้นะคะ ก่อนที่จะลงรายละเอียดเรื่องสมุนไพรอะค่ะ ให้ข้อมูลเรื่องกรณีของสารกัมมันตรังสีให้เข้าใจอย่างถ่องแท้นิดนึงนะคะว่า เวลาเราพูดถึงสารกัมมันตรังสีเนี่ยมันหมายถึงสารนะคะ หรือว่าธาตุที่มันมีคุณสมบัติที่ไม่เสถียรนะคะ สารตัวนี้สามารถปล่อยรังสีออกมาได้ นะคะ อย่างซีเซียมเองเนี่ยถือเป็นสารกัมมันตรังสี ตัวเขาเองก็อันตรายนะคะ ในขณะเดียวกันพอเขาปล่อยรังสีออกมาแล้ว รังสีก็อันตรายเช่นกันนะคะ อย่างซีเซียมเนี่ยก็จะแผ่รังสีหลักๆก็คือแกมมาแล้วก็เบต้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสัมผัสเนี่ยเราก็ต้องแยกว่าเราสัมผัสสารกัมมันตรังสีหรือเราสัมผัสตัวรังสีนะคะ ซึ่งตัวรังสีเองเนี่ยนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังมีการศึกษาวิจัยที่ไม่ได้มากนักนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีปัจจัยว่าการรับนะคะ ระยะเวลาที่รับปริมาณที่รับนะคะ แล้วก็ระยะห่าง นะคะของการเดินทางของรังสีแต่ละประเภทเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวหลักฐานงานวิจัยอาจจะไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเวลาที่สัมผัสเนี่ยเราก็ต้องค้นข้อมูลนะคะว่าถ้าสมมุติเราสัมผัสกับกัมมันตรังสีอย่างซีเซียมเป็นต้นเนี่ยนะคะเขาก็จะมี ผลกระทบหลักๆนะคะต่อสามระบบหลักเลยก็คือผิวหนังนะคะ ทางเดินอาหารนะแล้วก็ระบบเลือดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้นะคะที่กระทรวงสาธารณสุขให้ข้อมูลว่าใครที่มีลักษณะของผื่นนะคะผิวไหม้นะคะคลื่นไส้อาเจียนนะคะ พวกนี้ผิดปกติหรือเป็นมากพวกนี้ก็ต้องรีบเข้ารักษาที่สถานพยาบาลใกล้บ้านนะคะแล้วก็ที่ปราจีนบุรีก็มีโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่เป็นแม่ข่ายในการดูแลตรงนี้อยู่นะคะทีนี้ในเรื่องของรังสีเองเนี่ยนะคะก็มีการศึกษาวิจัยนะคะด้วยสมุนไพรเนี่ยเยอะมากในลักษณะของการไปป้องกันนะคะแต่ยังไม่มีการศึกษาในแง่ที่ว่าถ้าได้รังสีแล้วเนี่ย จะรักษาด้วยสมุนไพรอะไรแล้วจะได้ผลอันเนี้ยยังยังถามว่า มีเหมือนกันนะคะแต่ไม่เยอะมากไม่ขอพูดถึงเพราะว่ายังมีงานวิจัยที่มันเรียกว่า เอ่อยัง ไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะจะเน้นเรื่องการป้องกันซะมากกว่าทำไมถึงมีการศึกษาวิจัยเรื่องนี้ค่อนข้างกว้างขวางนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการนำรังสีเนี่ยมาใช้นะคะในการ ทางการแพทย์แล้วก็ทางอุตสาหกรรมเยอะนะคะแล้วก็พบว่าในระยะหลังเนี่ยมันก็มีโอกาสรั่วไหลอะไรต่างๆหรือว่ามีโอกาสที่ประชาชนจะมารับเอารังสีเข้าไปได้มากขึ้นนะคะพูดแบบไม่ต้องไกลตัวมากนะคะอย่างเช่น คนไข้มะเร็งก็ต้องได้รับรังสีรักษานะคะหรือเวลาเราสงสัยว่าเราป่วยมีความผิดปกติอะไรในร่างกายเราก็ต้องไปรับรังสีนะคะ X หรือว่า X-ray ที่เราพูดพูดกันอยู่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการศึกษาวิจัยนะคะที่วันนี้สมุนไพรที่เราพูดถึงเนี่ยมีสามชนิดนะคะชนิดแรกเนี่ยนะคะก็คือมะขามป้อมอันนี้เป็นการศึกษาที่ค่อนข้างตรงกับสถานการณ์ในปัจจุบันก็คือเรื่องของซีเซียมนะคะแต่เป็นการศึกษาที่ เขาใช้ซีเซียมคลอไรด์นะคะคือเป็นเกลือของซีเซียมนะคะ ให้หนูกินนะคะต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนว่าการศึกษาในวันนี้นะคะเรื่องของสมุนไพรกับรังสีเนี่ยยังไม่มีการศึกษาในคนมากนักนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของจริยธรรมด้วยนะคะแล้วก็ยังต้องมีการศึกษาเรื่องกลไกให้ชัดเจนถึงจะนำไปสู่การศึกษาในคนนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการศึกษาสมุนไพรแรกที่เราจะพูดถึงก็คือมะขามป้อมเนี่ยเป็นการศึกษาในหนูนะคะเขาก็เอาผลมะขามป้อมมาต้มน้ำนะคะให้ได้วิตามินซีเนี่ยประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะแล้วก็ให้หนูกินนะคะเทียบกับกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นการให้นะคะใน วิตามินซีสังเคราะห์นะคะห้าร้อยมิลลิกรัมเช่นกัน และกลุ่มที่สามก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ให้อะไรเลย เป็นหนูกลุ่มที่ดูแลปกติให้น้ำให้อาหารนะคะ โดยให้ตัว มะขามป้อมหรือว่าวิตามินซีเนี่ยนะคะ ไปก่อนที่จะได้รับ ตัวซีเซียมคลอไรด์เนี่ยเป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ แล้วพอให้ซีเซียมคลอไรด์ไปอะค่ะ ก็พบว่าในกลุ่มที่ ไม่ได้อะไรเลย กลุ่มนี้แย่ที่สุดนะคะ ก็คือซีเซียมคลอไรด์เนี่ยไปทำให้เกิดความผิดปกติของโครโมโซมนะคะ มากที่สุดเลย ส่วนในกลุ่มที่ได้มะขามป้อมนะคะ น้ำมะขามป้อมกับวิตามินซีสังเคราะห์เนี่ยนะคะ ก็มีโครโมโซมผิดปกติเนี่ย นะคะ น้อยนะคะ โดยกลุ่มมะขามป้อมเนี่ย มีโครโมโซมที่ผิดปกติน้อยที่สุดนะคะ เมื่อเทียบกับวิตามินซีสังเคราะห์ แต่ว่าเมื่อเทียบในทางสถิติเนี่ยไม่ต่างกันนะคะ paper เนี้ยทำเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าสอง นะคะ ตีซะว่า สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย สมัยก่อนก็เชื่อกันว่ากลไกการปกป้องเซลล์เนี่ยมาจากตัววิตามินซีนะคะ ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ตอนหลังก็พบว่ามันไม่ใช่มีวิตามินซีตัวเดียวละนะคะ ในมะขามป้อมก็ยังมีแทนนินมีฟลาโวนอยด์นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระก็พบไปฤทธิ์ ต้านการอักเสบ ต้านการกลายพันธุ์นะคะ แล้วก็ยังพบฤทธิ์ นะคะ ในการนอกเหนือจากการป้องกันซีเซียมแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไปป้องกันรังสี แกมมานะคะ แล้วก็รังสีอื่นๆที่ทำให้เกิดความผิดปกติของเลือดนะคะ แล้วก็ค่าชีวเคมีในเลือดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวมะขามป้อมเองเนี่ยนะคะ ก็มีการศึกษากว้างขวางทีเดียวนะคะ กลไกก็อย่างที่เช่นเดียวกับที่ในกรณีของซีเซียมนะคะ ก็คือไปป้องกันการแตกหักของโครโมโซม แล้วก็ป้องกันตัวไมโตคอนเดรีย แล้วก็สาย ดี เอ็น เอ เสียหายนะคะ ซึ่งอยู่ในระดับ ตัวตัวยีนเนี่ยนะคะ ตัวสารสกัดมะขามป้อมเนี่ยมีการวิจัยทั้งในน้ำและแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าตัวเองจะแนะนำยังไง ถ้า ประชาชน จะต้องใช้ในกรณีที่เราต้องเข้าไปพื้นที่เสี่ยงพวกนี้นะคะ จะกินอย่างไรนะคะ ก็แนะนำให้กินบริโภคเป็นน้ำนะคะ ปัจจุบันก็มีข้อมูลงานวิจัยว่ามะขามป้อมนะคะ ผลสดหนึ่งขีดเนี่ยมีวิตามินซีประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิกรัม ถ้าเราต้องการได้มะขามป้อมสักประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมนี่ก็ต้องกินประมาณสัก สอง ขีดนะคะ ซึ่งถามว่าเยอะไหม ถ้าคนธาตุเบาก็ถือว่าเยอะนะคะ ก็อาจจะทำให้ท้องเสียได้นี่ก็ต้องระวัง ถ้าถามว่าใช้สารสกัดได้ไหมก็ ไม่แน่ใจนะคะ คิดว่า สารสกัดมะขามป้อมเนี่ย ที่มีจำหน่ายอยู่เนี่ยนะคะอาจจะไม่มีการวิเคราะห์วิตามินซีนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกระบวนการสกัดเองเนี่ยก็อาจจะทำให้วิตามินซีลดลงได้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจที่ได้จากการอ่านใน paper เนี่ยก็คือว่ามันมีวิธีการเตรียมมะขามป้อมแบบโบราณตามองค์ความรู้อายุรเวทของอินเดียนะคะเขาใช้มะขามป้อมแห้งเนี่ยนะคะมาเป็นสารตั้งต้นนะคะแล้วก็ไปผสมกับมะขามป้อมสดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปทำให้ แห้งนะคะเป็นผงทั้งคู่แล้วก็เอาผงเนี่ยที่แห้งเนี่ยไปผสมกับมะขามป้อมสดใหม่นะคะทำแบบนี้ยี่สิบเอ็ดครั้งนะคะก็จะทำให้มีวิตามินซีเพิ่มขึ้นสามเท่านะคะซึ่งอันนี้มีงานศึกษาวิจัยวัดจริงด้วยนะคะน่าสนใจมากนะคะถ้าได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวนำมาเล่าให้ฟังครั้งถัดไปนะคะทีนี้ในส่วนของสมุนไพรตัวที่สองนะคะที่ถ้าคนที่ธาตุเบาแล้วกังวลว่ากินมะขามป้อมจะท้องเสียก็มีตัวบัวบกนะคะบัวบกเนี่ยก็มีการศึกษาวิจัยนะคะว่าช่วยลดผลกระทบจากตัวรังสีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับรสน้ำหนักตัวนะคะมีการศึกษาในระดับกลไกก็พบลักษณะคล้ายคลึงนะคะกับตัวมะขามป้อมนะคะว่าไปช่วยปกป้องนะคะตัวเซลล์นะคะตัว ดี เอ็น เอ นะคะแล้วก็ไปช่วยต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบด้วยนะคะก็มีถามว่าจะกินยังไงนะคะก็มีงานศึกษาวิจัยที่ ตัวเองลองไปดูนะคะก็ยังเป็นการศึกษาในหนูเนี่ยเราก็เทียบขนาดการกินนะคะเมื่อมาเป็นคนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ตัวสารสกัดบัวบกเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะก็กินประมาณ บัวบกสดเนี่ยนะคะกินประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ขีดนะคะก็คิดว่าอาจจะกินเป็นผักแล้วก็เป็นเป็นน้ำเนี่ย นะคะน่าจะพอได้อยู่นะคะแต่ว่าการกินปริมาณสูงๆเนี่ยก็ต้องระวังนะคะในเรื่องของความเย็นนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะอาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะหรือกินบริโภคนานๆก็อาจจะให้ความดันต่ำได้นะคะการศึกษาวิจัยเนี้ยบัวบกส่วนใหญ่ก็จะให้กินนะคะไม่เกินนะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นเองนะคะในกรณีที่ป้องกันรังสีชนิดสุดท้ายก็คือขมิ้นชันนะคะซึ่งมีสารเคอร์คูมินนะคะมีการศึกษาในระดับกลไกว่าช่วยปกป้องเซลล์นะคะลดการอักเสบแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็พบว่าหนูที่ได้ตัวเคอร์คูมินเป็นสารสกัดในขมิ้นชันเข้าไปเนี่ยนะคะเมื่อได้ กินไปก่อนที่จะได้รังสีเนี่ยลดอัตราตายได้นะคะมีการศึกษาที่น่าสนใจที่พอจะมา apply การใช้ในคนได้นะคะก็คือเป็นการศึกษาการให้สารเคอร์คูมินนะคะที่สกัดจากขมิ้นชันเนี่ยสามกรัมต่อวันในผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะก่อนที่จะไปรับรังสีรักษานะคะก็คือเขาให้ก่อนให้รังสีรักษาหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ให้กิน นะคะทุกวันไปเลยนะคะจนครบสามเดือนรังสีรักษาครบนะคะ ก็พบว่ามีอาการผลข้างเคียงจากการได้รับรังสีรักษาเนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับไม่ได้กินนะคะทีนี้ถามว่าจะกินยังไงนะคะก็มีงานศึกษาวิจัยว่าขมิ้นชันเนี่ยนะคะ มันมีเคอร์คูมินประมาณ สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าจะกินให้ได้สามกรัมก็กินขมิ้นชันประมาณหนึ่งขีดนะคะซึ่งก็ต้องระวังในผู้ป่วยที่ท้องผูกนะคะเพราะว่าตัวขมิ้นชันก็มีแทนนินอยู่แล้วก็ผู้ป่วยที่มีถุงน้ำดีอุดตันหญิงท้องหญิงให้นมบุตรพวกนี้ก็ ต้องระวังนะคะเป็นข้อห้ามนะคะที่ไม่ควรใช้ขมิ้นชันต่อเนื่องในขนาดสูงๆนานๆนะคะ กล่าวโดยสรุปนะคะในกรณีของการใช้นะคะตัวสมุนไพรในการป้องกันรังสีเนี่ยนะคะก็ยังมีข้อจำกัดที่เป็นการศึกษาส่วนใหญ่ในสัตว์นะคะแล้วก็กินในระยะเวลาที่จำกัดเพราะฉะนั้นเวลาเรานำมาใช้ก็ใช้ในกรณีที่ต้องเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงไอ้พวกนี้ก็สามารถที่ที่จะใช้ได้นะคะแล้วก็ในสมุนไพรหลายชนิดก็ต้องศึกษานะคะข้อควรระวังให้ชัดเจนเพราะว่าอาจจะมีปัญหาการใช้อย่างยาวนานในผู้ป่วยบางกลุ่มด้วยนะคะถ้าผู้ป่วยท่านใดที่มีข้อสงสัยนะคะหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของสมุนไพรเหล่านี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด เก้า ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.